ได้อยู่
แล้วก็ตอนนั้น
อันนี้จะเป็นอ่าวไผ่อ่ะเนี่ยอ่าวไผ่อ่าวไผ่มันมันจะไม่ไม่ค่อยมีหาดให้เล่นเท่าไหร่เพราะว่า
ก็มันดูเสียวท้องร้อง
หินมันจะเยอะ
อยู่ตรงหน้านี่
อ่าวไผ่แล้วก็อ่าวทับทิมไง เอ้าโรงแรมเราอยู่อ่าวทับทิมเหรอ อันนี้น่าจะอ่าวทับทิมไหม
เราอยู่ตรงรูปปั้นเลยพอดีอ่ะ
ไปเห็นแล้วแม่ถึงสงสารฟิล์มเลยเมื่อเช้าแม่ไปโขดหินที่ฟิล์มลื่นอ่ะแบบมันลื่นจริงๆนะฟิล์มใส่รองเท้าไปใช่ไหม
ทำไม
แล้วน้องกลับมาช้ำหมดเลยไม่ไม่ยอมบอกพ่อกับแม่นะแม่เลยถามว่าฟิล์มเป็นอะไร นี่ไง
นี่ไงนี่ไงที่พักเรา
ไหนปะ
นี่แหละ
โอ้โอ้โอ้
มีกินทะเลเหมือนกันเหรอ
นี่ไง ร้านบน
นี่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ลง
เมื่อกี้นะคะเราอยู่ที่อ่าวพร้าวเราก็เดินทางมาเรื่อยๆๆๆๆๆตอนนี้เรามาถึงที่หาดทรายแก้วแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักแผนที่นะคะอ่าวไผ่อ่าวพุทราอ่าวทับทิมอ่าวนวลอ่าวช่ออ่าวลุงหวังอ่าววงเดือน
เอาได้ไหม
อืม ไม่แน่ใจว่ารอบนี้แพ็กเกจดำน้ำจะมาหรือเปล่านะคะ อันไหมอันเหยียบไปไทยเลย ไก่ก็ได้ยิน มอไซค์ มอไซค์หมด <laughs> อันนี้อ่าวไผ่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะพี่อ่าวไผ่ คุณผู้ชมคะนี่คืออ่าวไผ่ค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่กันค่ะ วันนี้เราจะเช่ามอเตอร์ไซค์แต่ว่ามอเตอร์ไซค์หมดนะคะ หมดเลย ร้านอาหาร ที่พักที่อ่าวไผ่ จะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม
ถ้าเขาไม่ขายเป็นหาบ้างนะ
อะไรนะ
เลยโค้งมัน
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปสัมผัส อ่าวไผ่นะคะ คุณผู้ชมคะนี่คืออ่าวไผ่ค่ะ หากคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวที่เกาะเสม็ดนะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นสถานที่ที่หลายคนอยากจะให้เช็คอินก็คือที่อ่าวไผ่อ่าวไผ่แห่งนี้นะคะยังคงความธรรมชาติความเป็นส่วนตัว และก็ที่สำคัญค่ะ หาดทรายยังคงขาวนะคะ บรรยากาศยังคงคึกคักเหมือนเดิม ในส่วนของการเดินทางมาที่นี่ใครหลายคนที่วางแผนโปรแกรมเดินทางท่องเที่ยวที่อ่าวไผ่ที่เกาะเสม็ด วันนี้สันแซ่จะพาคุณผู้ชมไปเก็บรายละเอียดนะคะว่าที่อ่าวไผ่หากเดินทางมาแล้วเที่ยวอย่างไรเที่ยวแบบไหน และบรรยากาศยังคงคึกคักเหมือนเดิมหรือไม่ติดตามใน EsanZap Today ค่ะ ใช่ ดำแล้วมันก็คืนแป๊บเดียวไม่นาน
ทีหนึ่งไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ราวตากผ้าเปียกอยู่ด้านนอกนะคะ จะให้ผ้าแห้งไว้ก็วางจุดนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อเข้าไปห้องเบอร์ไหนแล้ว
เบอร์สอง
โอเค อันนี้ไม่มีคนนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ เบอร์นี้แหละค่ะ
โอเคค่ะเอาพ่ออยู่ค่ะแม่
คุณพ่ออยู่
โอเคค่ะ หนูไม่ต้องแนะนำการใช้ห้องเนาะ พี่เขาแนะนำไปหมดแล้ว
<laughs> โอ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะเราจะพักกันที่ อันนี้ที่นี่ชื่ออะไรอ่ะ กรีนเบย์อะไร อ๋อ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราจะพักกันที่เสม็ดกรีนเบย์นะคะ คุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งที่พักนะคะที่ถือว่าดีสุดๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ดีตั้งแต่เริ่มที่จะเข้ามาพักเลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่พนักงานคอยให้การต้อนรับอย่างดีมากๆเลย เข้ามาแบบแรกก็รู้สึกประทับใจเลยค่ะ คุณผู้ชม ที่นี่นะคะตกแต่งเป็นสไตล์ที่น่ารักน่ารักนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็อบอุ่นค่ะ ออกโทนสีเบจหรือว่าสีไม้เลยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์มีอุปกรณ์ต่างๆ ให้เล่นแล้วก็ติดกับ หาดทรายแก้วเลยค่ะ คุณผู้ชม นอกจากหาดทรายแก้วที่นี่นะคะ มีชายหาดที่ยาวแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเกาะเสม็ดแล้วนะคะ ยังใกล้กันกับอ่าวไผ่ด้วย ซึ่ง EsanZap Today ก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหาดทรายแก้วแล้วก็อ่าวไผ่ด้วยค่ะคุณผู้ชม แต่วันนี้เรามาดูที่พักนะคะที่เสม็ดกรีนเบย์นะคะ คุณผู้ชมว่าที่พักเป็นอย่างไรน่าพักขนาดไหน วันนี้เราได้ห้องพักที่ติดกับ ชายหาดเลยค่ะคุณผู้ชม นี่โห บอกได้เลยว่าเสม็ดกรีนเบย์นี่คือสวยสุดๆนะคะ ภายในห้องก็จะมีการเขียนภาพเป็นรูปทะเลค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นี่คือที่นอนเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทต่อห้องนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เราเข้ามาพักที่นี่นะคะ พนักงานเขาก็จะเปิดแอร์ไว้รอเราเลยค่ะคุณผู้ชม เข้ามาคือเย็นเลยค่ะ <laughs> ที่เสม็ดกรีนเบย์นะคะ เป็นอีกหนึ่งที่นะคะที่เรามาพักที่นี่ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสถานที่นะคะ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวกันที่หาดทรายแก้ว แล้วก็เผลอๆจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อ่าวพร้าว เพื่อจะเป็นอีกหนึ่ง guideline ในการเดินทางค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีตู้เสื้อผ้าให้ แล้วก็มีกระเป๋าให้สองใบนะคะ คุณผู้ชมสำหรับใครที่เวลาเดินไปที่ชายหาดใส่โทรศัพท์ใส่ของสำคัญนะคะ ก็สามารถใช้บริการของที่ทางเสม็ดกรีนเบย์รีสอร์ทได้นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่ก็โอเคนะคะ ก็มีโซนเปียกแล้วก็มีโซนแห้งให้ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำธุระหนักธุระเบา แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ อุปกรณ์ภายในห้องก็จะมีครบครันเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีกาต้มน้ำร้อนให้ด้วยนะคะ มีตู้เย็น มีบาร์ที่เป็นตู้เย็น แล้วก็มีทีวีให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนใครที่อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็จองกับทางโรงแรมได้นะคะ เดินออกมาข้างนอกค่ะคุณผู้ชมเราจะเห็นบรรยากาศที่เป็นวิวสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็นเป็นหาดทรายแก้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้วันนี้นักท่องเที่ยวนักเดินทางเยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือโซนที่เป็นหาดทรายแก้ว แต่ว่า อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมองเห็นที่อ่าวไผ่ด้วยนะคะคุณผู้ชม อ่าวไผ่ก็จะอยู่ด้านนู้น เดี๋ยว EsanZap Today ก็จะแนะนำคุณผู้ชมหากใครเดินทางท่องเที่ยวที่อ่าวไผ่นะคะ แล้วก็ที่หาดทรายแก้วด้วยค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ นอกจากนี้นะคะ เอาละค่ะ นี่คือที่พักค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราพักกันที่เสม็ดกรีนเบย์รีสอร์ทนะคะคุณผู้ชม ห้องถือว่าโอเคเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมอ่าวไผ่ยังคงความเป็นธรรมชาติ แล้วก็หาดทรายสีขาวเหมือนเดิม แล้วก็บรรยากาศยังคงคึกคักเหมือนเดิมนะคะ และที่สำคัญค่ะที่นี่มีโขดหินไว้ให้กับนักเดินทางหรือว่านักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะคะ ที่เดินทางมาเที่ยวที่อ่าวไผ่ได้เก็บบรรยากาศที่สวยๆแล้วก็รูปถ่ายที่สวยๆค่ะ เอาละค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวที่อ่าวไผ่ในครั้งนี้นะคะ หากใครเดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะเสม็ดอีกหนึ่งโปรแกรมอีกหนึ่งแผนที่ในการเดินทาง แนะนำค่ะอ่าวไผ่ที่เกาะเสม็ดหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ EsanZap Today นะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อ่าวไหนตามกันเลยค่ะ
บอลเขาเล่นจนเสร็จแล้ว